ไปนะคะ เป็นไงคะวันนี้มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับน้องฉัตรก็มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับ Derma Action Plus นะครับ by วัตสัน X น้องฉัตรนะครับซึ่งก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นแคมเปญนะครับที่น้องฉัตรนะครับได้ทำร่วมกับทางวัตสันนะครับโดยที่น้องฉัตรเนี่ยเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนพัฒนาสูตรนะครับในการเลือกส่วนผสมเองเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ในการล้างเครื่องสำอางนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าจากประสบการณ์นะครับในการแต่งหน้าของน้องฉัตรนะครับ ก็เอาเขาเรียกว่าปัญหานะครับของผู้หญิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแล้วล้างหน้าล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดนะครับแล้วทำให้เกิดอาการสิวอักเสบนะครับเราก็เลยทำตรงนั้นเนี่ยคิดว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยจุดที่ก่อทำให้หน้าของเรานะครับเป็นรอยหลุมสิวได้ง่ายหรือว่าสิวอุดตันนั่นก็คือการที่เราล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดนั่นเองนะครับและยิ่งถ้าเกิดตัวน้องฉัตรเองนะฮะทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยก็จะค่อนข้างรู้ในเรื่องของส่วนผสมพอสมควรนะครับว่าเราควรจะใช้อะไรนะครับในการทำความสะอาดผิวหน้าในทุกๆวันนะครับเราก็เลยให้คอนเซปต์นะคะโดยตั้งขึ้นมาว่าจริงๆ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์ cleansing ที่ล้างเครื่องสำอางได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วนะครับเรายังต้องทำการบำรุงผิวไปในขั้นตอนเดียว เพราะว่าในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ทุกวันนี้นะคะคนเราเนี่ยมีเวลาน้อยให้กับตัวเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนลัดขั้นตอน โดยการที่ล้างเครื่องสำอางไปด้วย แล้วก็บำรุงผิวไปด้วย โดยตัวนี้ครับจะเป็นการเพิ่มโปรตีนให้กับผิว โดยเรามี Lacto Amino Protein นะครับในการเพิ่มโปรตีนเนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีส่วนผสมนะคะในการเพิ่มคอลลาเจนให้กับผิวของเราด้วย ที่สำคัญนะครับ น้องฉัตรก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบในเรื่องของน้ำผึ้งก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราไป search ดูเรื่องของสรรพคุณต่างๆ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวน้ำผึ้งอะครับเป็นตัวที่ช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวของเราชุ่มชื้น แล้วก็หน้าของเราดูเด็กขึ้น น้องฉัตรก็เลยเลือกเอาส่วนผสมนะคะนั่นก็คือน้ำผึ้งมานูก้าจากประเทศนิวซีแลนด์มาเป็นส่วนผสมทำให้ตัว cleansing เนี้ยเป็น cleansing ที่เขาเรียกว่าครบจบในกระปุกเดียว ครบจบในขวดเดียว เพราะว่าเรามากันถึงนะคะสองรุ่นด้วยกันก็คือรุ่นแรกเป็นเนื้อ emulsion นะคะซึ่งเหมาะกับคนที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของการแต่งหน้าแบบเบาบาง ใช้เครื่องสำอางที่อาจจะไม่ได้แบบ waterproof มาก แล้วก็ทำการล้างเครื่องสำอางที่ใช้ได้ทุกวัน ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะคะจะเป็นสูตรครีม ก็คือเป็นรูปแบบของกระปุกนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสูตรครีมเหมาะกับคนที่ชอบแต่งหน้ามากๆ ชอบแต่งหน้าในทุกๆวัน ชอบแต่งหน้าแบบเครื่องสำอางที่เรียกว่าล้างยากก็สามารถล้างออกนะครับ แล้วก็คือนอกจากที่เราจะล้างเครื่องสำอางเสร็จแล้วนะครับ เราก็เหมือนได้ทำทรีทเมนต์ไปด้วย ซึ่งน้องฉัตรเองก็เมื่อกี้ก็ได้บอกแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วอาจจะมีกิจกรรมนะคะที่นอกจากที่ตัวเราครอบครัวหรือว่าอาจจะชวนคุณแฟนนะคะมาร่วมกันล้างหน้าได้ และซึ่งการล้างหน้านะครับสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยคือการล้างหน้าให้สะอาด จะทำให้หน้าของเราสวยเด็ก แล้วก็เขาเรียกว่าแฮชแท็กลบหน้ากระชากวัยด้วยครับ
อันนี้ก็คือเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยใช่ไหม
จริงๆ ตัวนี้นะครับเหมาะกับทุกสภาพผิวครับ เพราะว่าเป็นเวชสำอางนะครับ จริงๆ เราทำการ test แล้วนะฮะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะครับ หรือว่าใครที่มีปัญหาว่าใช้เครื่องสำอางอะไรต่างๆ แล้วแพ้ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางแล้วแพ้ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยน้องฉัตรคำนึงถึง ตัวเองนะครับเขาเรียกว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนเพราะว่าเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าความแพ้มันเกิดจากอะไรบางทีนะฮะร่างกายของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเราเลยทำการ research ว่าเราควรจะใช้ส่วนผสมอะไรที่จะทำให้คนเนี่ยหรือผู้หญิงเวลาที่เราแต่งหน้าแล้วเนี่ยเกิดอาการที่เรียกว่าไม่แพ้เราก็เลยเลือกเอาส่วนผสมที่มีความอ่อนละมุนนะฮะโดยตัวนี้เรียกว่าเป็นเวชสำอางดังนั้นเรามั่นใจได้เลยว่าเวลาที่เราล้างเครื่องสำอางเนี่ยนอกจากที่จะสะอาดแล้วนะครับผิวเราก็จะแข็งแรงด้วยครับ
ก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
สำหรับตัวผลิตภัณฑ์ cleansing ตัวนี้นะครับสามารถใช้ทุกเอ่อหนึ่งสองสามสำหรับผลิตภัณฑ์ cleansing ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะครับก็สามารถหยิบผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางตัวนี้นะครับของน้องฉัตรมาใช้ได้ซึ่งจะบอกว่า Derma Action Plus นะครับเราทำขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยแล้วยังสามารถใช้ได้ทุกช่วงอายุด้วยนะครับรู้ไหมครับว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราอาจจะใช้น้ำเปล่าในการล้างเครื่องสำอางได้หรือว่าล้างหน้าได้แต่จริงๆแล้วจะบอกว่าพอโตขึ้นมาเราจะมีต่อมไขมันซึ่งไอ้เจ้าตัวต่อมไขมันนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้สิวอุดตันดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรานะคะล้างหน้าไม่สะอาดจะทำให้เราเป็นสิวพอเป็นสิวเราก็จะต้องทำให้เราเนี่ยแต่งหน้ายากพอแต่งหน้ายากเราก็จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เยอะมากขึ้นพอเยอะมากขึ้นหน้าก็ยิ่งเป็นสิวดังนั้นนะครับน้องฉัตรแนะนำเลยว่าขั้นตอนแรกหรือขั้นตอนเริ่มต้นคือการล้างเครื่องสำอางให้สะอาดครับโดยการใช้ Derma Action Plus by Watsons X น้องฉัตรครับ
โอเคค่ะ อันนี้คือราคาสบายกระเป๋าด้วยแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วย
สำหรับตัวนี้นะครับราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยนะครับเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับที่สำคัญนะครับยิ่งซื้อเยอะเรายิ่งมีโปรโมชั่นนะครับโอเคสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับน้องฉัตรนะครับผลิตภัณฑ์ Cleansing นะครับ Derma Action Plus by Watsons X น้องฉัตรนะครับสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาและเขาก็ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆนอกจากที่จะไปที่วัตสันแล้วเรายังสามารถซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะครับอย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์ Cleansing ที่น้องฉัตรตั้งใจและพัฒนาเพื่อทุกๆคนเพื่อผู้หญิงและคุณผู้ชายทุกคนนะครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากแล้วพร้อมกับแชร์เทคนิคในการใช้ cleansing ของเราด้วยค่ะน้องฉัตร
ครับผมสุดท้ายนะครับน้องฉัตรก็ต้องขอฝากนะครับสำหรับวิธีการและขั้นตอนนะครับของการใช้ผลิตภัณฑ์ cleansing ตัวนี้นะครับซึ่งเราจะมีสูตรแรกนะครับนั่นก็คือตัว emulsion นะครับซึ่งเราจะบีบจากขวดนะครับแล้วก็ทำการนวดบริเวณบนใบหน้าเราสามารถนวดได้ทั้งหน้าและก็คอหลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้นะฮะสำลีในการเช็ดออกแล้วเราก็ตามล้างหน้านะครับตามด้วยโฟมล้างหน้าได้เลยนะครับซึ่งหน้าของเราก็จะสะอาดแล้วก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าของเราหลังการล้างหน้ามันมีความนิ่มมันมีความนุ่มนะครับไม่ว่าใครที่เข้ามาแตะผิวหน้าเราหรือว่าคุณแฟนหรือว่าใครที่อยู่รอบๆตัวเรานอกจากที่ผิวหน้าจะนิ่มแล้วยังมีความหอมด้วยเพราะว่าน้องฉัตรเนี่ยใส่ใจในเรื่องของกลิ่นนะครับใส่ใจในเรื่องของความสะอาดใส่ใจในเรื่องของเขาเรียกว่าสิ่งรอบตัวของเรานะครับให้ออกมาดีที่สุดครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครบจบมากค่ะ
ได้ไหมครับ
ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว insert ก่อนนะ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ อีกรูปนะคะหนึ่งสองสามค่ะขอบคุณค่ะ กล้องตรงกลางนะคะ
เฮ้ยยังไม่ได้กินเมื่อกี้ไปยัดสแน็คบอกเราสอง
วิดีโอก็มีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ
ขอกล้องนี้นะคะ โอเคขอก่อนน้องก็อยากได้ โอเค
ขอกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสาม ยังมันยังไม่ได้อะไรเลย
ขอบคุณนะคะพี่ๆทุกคนขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ